ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีทุกคนพบกับช่องสาวตู่ปากเซเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ อ่าอยู่นาเนาะทุกคนเนาะ เฮาอยู่นาเฮาอยู่เฮามานาอยู่เมืองโคงเนาะ
มันเปื่อนแล้วเซียน เซียน
บ่อนที่เฮาเคยมาบ่อนถ่ายคลิปสุดก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่ามื้อนี้เฮามา พี่น้องเพิ่นจูบหนองแล้วทุกคนเอ
แกะแต่ซื้ออยู่หนึ่งสอง้
ยแต่ว่า ปลาหั้นบ่ได้ปลานะ ได้แต่น้อยเดียวเนาะปลาเนาะ เบิ่งติหนองที่เราเคยมาอ่าสอนวังสุดก่อนเด้ทุกคน
เอาเสียง
ปลาก็บ่มีเนาะ
เอาเสียง
ตอนนี้เรากำลังลงสอนเอาปลาซิวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เสได้ปลาคอใหญ่บาดนี้
โอ้ยบ่ได้
ใส่อีกหม้อหนึ่งแน่ไหมแน่บางอย่างขึ้นเต้าฮอนวูวูขึ้นเต้า มีแต่ซีจีเท่านั้นแหละ
โอ้ยปาดแล้วก็ซาโหลดง่ายกว่า
เออสิซาแหละเดี๋ยวนี้นี่ เออสิซา
ปาดท้องผ่าก็ซาเบื้องนั้นเบื้องนี้ ตักบ่พอหาสิบ
เฮ้ยอันนี้
<laughs> ตัวอาชีพคู่นี่แหล้วมันสอ
บ่พอหาสิบคู่ บ่พอหาสิบคู่นี่
ใช่นี่
โอ้ยแต่บักแซมคุณเด้อสิว่าออกไปยัง
ไปละเอาละเอาละออกไปไป ซาไปดิ เอาละเอาละ
ได้แล้ว
ใครสิซื้อบัดนี้เอาเจ้าก็เจ้าก็ไอ้แชมป์ซื้อ
แซมเฮ้ยแซมเฮ้ย
เจ้าก็ไอ้แชมป์ซื้อตัวนี้
น่าไอ้แชมป์แต่ปลาคอ
ประคอประคอ
เฮ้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 
ซา
อาเซียนมาเอาในกระคุ
ถือนี่ถือนี่บ่ไปยังบ่ไปยังมาตังอยู่หั่นแหละ โอ้ยจำดินจำดินจำดิน
ป้านก่อนดิ
นี่เอามือขึ้นค่ะจำดิ
กลับไปกินปลาหมึกคือเก่าบ่
สีสีมาป่านมาป่านสี
สิกลับไปกินปลาหมึกคือเก่าแล้วนี่
โอ้ยจับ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  โอ้ย
อะไรอยากกินก่อน
เอา
จับสูงนะสีสูงสูงสูงสีมาป่านให้สาว
มันสิกลับไปกินปลาหมึกคือเก่าแล้วพี่น้อง ป้ายังนำจะบ่ไหลกลับเลย
แซมเอาขึ้นจะนี่ก็ได้ไป
เออเอาขึ้นก็ได้เอาขึ้นก็ได้เอาขึ้นก็ได้สู้เอาขึ้นก็ได้เออ
ได้พ่อโตร้อยแม่เอ้ยได้ตัวหนึง ก็ไหนตัวเดียว
เดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรอท่า
มัน
ใช่บ่ ลงบ่
พี่พี่เบื้องนี่นี่นี่เจ้าเจ้ามาทักนี่เจ้า
บ่นะป่าจะเอาเวิร์ดนี่แหละ
ใส่ป่า ไม่ใช่ป่า
จะว่ามันก็ไล่กับคืนอีกเจ้า
อืม เห็นอะไรเห็นอะไร
นี่ ขัดว่า
ฮู้ฮู้ดีละทั้งนั้น
อู้ อู้ดิ
เห็นไหมแชมป์งมงมเลยงมเลยหันมันดีละหันปูทั้งหลัง
ทางไหน เจ๊
นี่นี่นี่
เจ๊เอาเลยเจ๊
ท้องนี่
บอกจะจับไปดีจับไปดี
งมเอาเลยงมเลย
จับไปดีสองไอ้น้องอย่าจับไปดี
งมงมงมมันบกละหันมันสิบกแล้วมันดีละหัน
งมเอ้ยงมไอ้สัตว์ ห่วยบ่เห็นเนาะ
เออ
ตัวยัง
นี่ยังไงนี่ ป้าไอ้เส้นอีกแล้วไปเลย
เจอมาเนาะคอ
จับอีกพึ่งพึ่งพึ่งเออ
เอากระทังไงนี่มันยังเบิดไว้
แต่ทางไงยังค่ะป่า ขอกวางเสน่ห์
โอ้ยไปเมื่อไรป่านี่สู้เอ้ย
เป็นหลักเขาโฟมมาอีกรอบ
สามสัตว์ดีสัตว์หาบัตร
เป็นเช่าโฟมมาอีกรอบนึง
นี่
ป่านมาป่านเห็นซ้าเนี่ย
ป้านยังนำจะหมดอะไรครับเลยนับมัน
ไหลกลับอยู่
อุ้ยนี่นี่นี่
ฮ่าฮ่า ไปเช่าเอาโฟมมาอีกรอบนึงก็ยังบอกว่า
เห็นไหมวะ เห็นอยู่บ่วะ
มีน้ำพวกนี้นี่น้ำมันก็ไหลกลับแต่ว่า
บ่ไหลบ่ไหลไปโลดฮะ
มาไล่มาไล่มามา
เศร้าไหล
ไล่จิฝันไหม พึ่งออกพึ่งออกพึ่งออก
ตรงตรงๆ เอาขึ้น กี้ นินได้แล้วบ่กี้จับปลานิน
จะได้ไปเข้าหู้เต่ากับปะจ๊ะ
ใช่แหละไปใช่แหละ
มันมนปลานินปลาเค็งปลากระเดิดปลาซิว
เฮ้ย
นี่ได้ปลานี้ มี
นี่จะไหนล่ะ
เบิ้งค่ะ
สร้าง
ได้ปลายังวะ
มันเฮ็ดอีหยังล่ะ
อยู่ใช่ล่ะ
ประตูเมื่อย
เหนื่อย สู้ไหวเอ้ย
เออได้อยุ่เริ่มได้อยุ่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
แฮะ
เห็นปลากระซ่าไปใช้บอลไปหลิหนัง
เฮ็ดที่เจ้าสู้เจ้าเพิ่งเฮ็ดที่เจ้า
พึ่งออกพึ่งออก แถม บ่ต้องยับไปพึ่งออกจากสีบ่แม่นยับไป
ยับไปเออ
ไปใช่บ่แหละ
นี่นี่แหละ มันเกาะเอาพักก่อนก็ได้
พี่พี่พี่แม่แม่
เออบ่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 ไปยังบ่ไปยัง
ไอ้แซ่บเพิ่นสิบ่เลี้ยงในท้อง เออ
เอามามาจับไหม กินแบบกินแบบกินแบบนี้ นี่กินแบบ
เอาสิต้องคุย
บ่เอาขี้ต้มลงลุม
ล้างก่อนนะ
บ่ล้างบ่ล้างบ่ล้างซับไปเลยลูก ยังไว้ยังยังซี่ไว้ย ยังที่ไปยังที่ไปสวนยุดจำสวนแน่เออจำสวนแน่ยังที่ไปยังที่ไปยังที่ไปเลย เดี๋ยวเอาขึ้นเลยเด้อลิงเอาขึ้นพ้นน้ำเลย
หาใกล้ๆ
งมเบิ่งหลายๆบอลที่
เสียเป็นคนงุ่มน้องนั่นงุ่มน้องนี่เป็นคนงุ่มดอก
เด้ๆเห็นบ่ มันขึ้น
ก็กระเดิด
มาเลยบอก
ได้แหละกะคุ
ใช่แหละ อ้าว
อย่าบอกแกหันอย่าบอกแกหันเอาไม่ออกเอาไม่ออก
แม่
บอกดีดีดีไม่หลุดไม่หลุด
โอ้ย
ไม่หลุดไม่ซื้อกับคุไม่ใช่ไม่หลุดไม่ซื้อกับคุไหม
ไปไว้บุกินหรอ
บ่มีสวิงเนาะ
สวิง
ตอนนี้กำลังกำลังสอนปลาซิวอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาคุณตุ๊กตุ๊กไปนี่ ไหนทางขาไม่แม่ไหนทางขาไม่แม่ไหนทางขาไม่แม่ ไหนทางขาไหนทางขา อย่าบอกไอ้แซม แซมอย่าบอกแซม
ไปเอากับครูมาให้ทอน
โอ้โอ้โอ้นี่ ไอ้แซมไปซื้อกับครูที่ไอ้แซม
โอ้เนาะเออไปเอามาก่อนสินะ
โอ้โอ้มันบอกว่าอะไร
น้ำหน้าโตจะเอาหน้าร้ายเยอะเลยแม่เอ้ยจะลดความอ้วนเลยเด้อ
โอ้ยแบบอ้วนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
เซ็ตเซ็ตปลาบูชิโอเลยคน
อุ้ยลิงลิง
เมื่อกี้เห็นปลาใหญ่นะก็เป็นไหวอยู่ทางหลังเห็นไหมอ่ะ
หืม
อืมเป็นยัง
ป้าปัก
อยู่เมืองใดจีนตัวนี้อยู่นี่
เอาไปเอาไปอย่าบอกด้วยไอ้เซียนด้วยอย่าบอกด้วยลูกไปหาตัวน้องนั่น
ตัวใหญ่หัวผ่าอ๋อคือตาย จะมันหน่องมันเหมือนเนี่ย
ปลาคอหน่อยก็ดี อย่าบอกไอ้เซียนอย่าบอกแม่สอนไปเลย กูยังอยู่ตีนคอยอีก
ฝีมือดีอยู่อุ้ยอุ้ย ปลาขึ้นอุ้ยได้แล้วปลาคือเอาสองคนเลย
อู้ปลาดุกปลาดุกอย่าใกล้อย่าใกล้มาสิ
ปลาดุก เห็นป่ะ ฝีมือบ่เดี๋ยวตะต่อยฝีมือสองคน มาแม่ ตะกูเอามาให้ไอ้เดียวนี้
เอาจับมามาลิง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 
เอง อืมยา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 
มาลิงลิงมาสอนลูกไปงุ้มน้องนั่นลูกไปงุ้มน้องนั่นแม่สอนก็อาลิง
เอาไปแจ้ไว้ได้เป็นตะครั้งเด้อ
เออตักเอาไปตักเอาขี้มา
จ้าหนาให้บก เนื้อดีๆที่ดีนะ
โอ้ย
เพืองที่ล่ะ
เอออีห่า
ภาษากับภาษอนบ่ดีก็บ่นลิงเนาะ
เหนื่อย
โอ้ยบ่ได้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งได้อยู่บ่นี่
เขียนไปไปหาปลาตัวใหญ่
โอ้ ย มีตายแต่ขี้ต้ม
เอา
มามาลิงลิงภาษาตื่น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 นี่เอามาระวังกลางมาลิงลิงได้ไหม
ฮะ
น้ำป่านี่ซ้านี่ซ้าเขานี่ก่อนนี่ เออสอนสอนเขานี่
ได้แล้ว
เอออะไรก็ได้เอา
เออปลาเค็งไฟหันละต้องใส่
มามาลิง ลูกได้บ่ มามามาจับมือ ได้บ่ มามาสอนเขาตัวนี้นี่ สอนเอามาชิวนี่มันสิได้ปลาเสือกเลยนี่ มามาหนึ่งสอง เอาขึ้นเลยเด้อลิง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  โอ้ยโอ้ยบ่มี จับเขาเลย มันสิออกเลย นี่ยังไหนกว่าเนาะ มามาให้มาสวนอีก
นี่นี่นี่
เข้าสวนดีกว่าเนาะป่าป่ะ
เมื่อยเลย
บ่เมื่อยนะมามา
พักกันไปยังไงจึงสอนเลย
จะได้กินน่ะ นี่
อย่าพาหนะมาแล้วหนะมาแล้ว
กินน้ำก่อนบ่ เติมพลังก่อนบ่
ที่หนะก็ที่หนะ
โอ้เสียดายว่ามีสลิงอยู่สลิงอยู่บ้านเขามีบ่เอามาลิงลิงน้ำประตู
ที่ใต้เหรอ อย่ากูไม่มีทำไมได้ตกไปกู
มาลิง มานะ
เอ้ย
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยนี่เอาขึ้นเลย
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ได้ยักเทื่อ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย โอ้ยบ่ได้สักเห็นบ่
นี่
อย่าฝ่านี้อย่าฝ่านี้ไปใส่
มาจับปลา
มามามา มาใหม่แซม
จับเอาไปยังไง
แซมมาซอยแม่ โอ้โอ้โอ้ แซม
พักผ่อนจน
มาเด้อมากินก้อยปลาซิวเด้อ พี่น้องเอ้ยก้อยปลานี่เฮาหาได้นี่เห็นบ่ เฮาไปงมขี้ตมมาเนาะ <laughs> นี่แม่นปลาปีกเนาะเฮาได้ปลาบูแหน่ปลาเค็งแหน่ปลาคอปลาดุกเนาะ
ปลาเค็งข่อยกระจับนะ
โอ้ลูกชายเป็นคนเป็นคนได้ปลาตัวใหญ่เนาะ
หลายตัวได้
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
จะได้เห็นผุ่มงงจังจะภายนากูตีหนากูเห็นดำ กูนี้ก็ได้กู
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ ตอนนี้มากินข้าวแลงอยู่เมืองคงเนาะ เอาได้ได้ปลามาอันนี้เป็นผักอีหยังอันนี้
ใช่ยังเลย
ผักผักธรรมศาสตร์ผัก
หมดต้นฝรั่งเหรอ
ผักมา ผักอ่าใบหมักตูมที่เตือนนี่ก็สิลองกินคือกันผักกระโดนก็เก็บสดๆจากต้นเลยเนาะนี่เนาะ อยู่บ้านนอกบ้านนากับโอ้ยอุดมสมบูรณ์ผักธรรมชาติ
มันยังลายอยู่
อืม นี่บ่เคยกินจักเทื่อเนาะแต่เกิดมาเนาะใบหมักตูมเนาะทุกคนเนาะ
มามาสี
แต่สิลองกินเบิ่งนี่ใบหมักตูม กินตัวแก่ๆแม่นบ่ ใส่ก้อยปลาเนาะ
เป็นประตูถือคันไป
ไข่
นั่นมือนี่แล้วเลย
ไข่
อย่าไว้ขี่มาพี่ลูก
โอ้ยถามหมูไทยคิดแล้ว
นี่ก็แม่นมั้นี่ บ่แม่นตี
แม่นหมด
บ่แม่น
อืมบ่เชื่อ
มันจะได้ลาย
ถามหมูไทยคลิปแล้วก็จะสิกิน
ปลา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 มากินของกันเลยมามา
ของข่อย
ปลาไปเลย มาแล้วพี่หน้องเนาะ
มา
กอดปลา ปลาเขาหาไหนเนาะ
ป้า
แล้ว
ลูกเขาก็เริ่มบอกว่า ใหญ่จะเด็ก
ทายทายเอาถอช้อนในคนรอ
อืม
ทานแล้วตอนนุ่งเกลือเลยทานโล
แอบบ่ได้กิน
อืมครับครับ
ก็ได้ ก็ได้
บ่สม
ได้เลย ได้แล้วนี่
อืมเราต้องเสลียต้มจริงๆมาเลยมาเลยลูกร้านเด้อ
น้องต้อง
ไหน
แก่แพงนะ
โอ้ย
ทุกคน ที่ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลูกร้านเป็นอายเป็นบกล้ากินเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง
เกือบบ่ทันติ๊กมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอจบคลิปก่อน
เกือบบ่ทัน
พบกันใหม่คลิปหน้า